สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมตึกอพาร์ตเมนต์จำนวน สอง ตึก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ห้อง ทำเลใกล้นิคมโรจนะอยุธยา แหล่งจ้างงานคนคึกคักตลอดทั้งปี บริหารดีๆ กำไรปีละ สาม ล้าน ผลตอบแทนถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เรามาชมรายละเอียดแต่ละตึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตึกอพาร์ตเมนต์อาคารที่ หนึ่ง จำนวน ห้า ชั้น ห้าสิบเจ็ด ห้อง พื้นที่ใช้สอยโดยรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตร ชั้นล่างมีห้องสำนักงานให้เช่า สามารถเช่าทำออฟฟิศหรือร้านค้าได้ ชั้น จี ห้องแอร์ ราคา สองพันห้าร้อย บาท ชั้น หนึ่ง ห้องแอร์และพัดลม ราคา หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท ชั้น สอง สาม สี่ ห้องพัดลม หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เรามาชมตึกอพาร์ตเมนต์อาคารที่ สอง ต่อกันเลยดีกว่า จำนวน หก ชั้น หกสิบเจ็ด ห้อง พื้นที่ใช้สอยโดยรวม สองพันหนึ่งร้อย ตารางเมตร ชั้นล่างมีห้องสำนักงานให้เช่า สอง ห้อง สามารถเช่าทำออฟฟิศหรือร้านค้าได้เช่นกัน ชั้น จี ห้องแอร์ ราคา สองพันห้าร้อย บาท ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น ห้า ราคา หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท โดยที่ตึกอพาร์ตเมนต์นี้มีพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ สามร้อยหกสิบสอง ตารางวา หรือเกือบ หนึ่ง ไร่เลย สามารถจอดรถยนต์ได้ สามสิบ คัน และจอดมอเตอร์ไซค์ได้ แปดสิบ คัน เพราะปัญหาใหญ่ของบ้านเช่าคือเรื่องที่จอดรถ หมดกังวลเรื่องนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนทำเลอยู่ในทำเลแหล่งจ้างงานชุมชนนิคมโรจนะอยุธยา คนคึกคักมาก เพราะเป็นแหล่งตั้งโรงงานและบริษัทเอกชนชั้นนำมากมาย ทำให้มีการจ้างงานตลอดทั้งปี ถือว่าเป็นทำเลที่มีอนาคตมาก คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างยิ่งค่ะ
หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ